สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้รายการ English Theater ก็มาพบกับนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เท่าที่ผ่านมานักศึกษาได้นำความรู้ภาษาอังกฤษที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันกันบ้างหรือเปล่าคะ นักศึกษาคะวันนี้นะคะ เราจะพานักศึกษาไปพบกับการหาข้อมูลข่าวสาร จากแหล่งข้อมูลความรู้ต่างๆ รอบๆตัวเราค่ะ ละครของเราในวันนี้นะคะ มีอยู่ว่าเจนเป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ มาเยี่ยมอเล็กซ์ วิทและโด่งที่บ้านพักของเขา ในขณะที่พวกเขาทั้งสามกำลังต้องการจะหาที่อยู่ใหม่พอดีเลยค่ะ เพราะว่าที่อยู่เก่านั้นไม่สะดวกในการเดินทางไปเรียน เจนก็เลยช่วยเพื่อนๆ หาที่อยู่จากโฆษณาทางหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็คงจะต้องไปชมละครกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมสังเกตภาษาที่ใช้ในการโฆษณาด้วยนะคะ อลิชาไล่ศัตรูไกล เป็นเจน อเล็กซ์ เฮเดน กิลเบิร์ต เป็นอเล็กซ์ สุนิมิตจันเรือง เป็นวิทย์ กะละแมกลิ่นสี เป็นโด่ง
If you got anything? Yeah, look at that. Nothing.
Hello?
Hi.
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 Hi, hi, hi. Come on in.
Hey, check it out. It's cool. Not what I want, but...
What are you doing?
We're looking for a new place to stay.
What kind of place?
A condominium.
Oh.
I see. Can I help you?
Yes, sure.
What kind of condominium do you want?
Hmm.
We want one that's near the university.
Yeah!
How many rooms do you want?
Two bedrooms.
Yeah!
And a bathroom.
Mm.
And a living room.
Hey! Hey, it should have a parking lot too.
Yeah! And a swimming pool.
Yeah!
Yeah!
Check some bikinis.
And a tennis court.
Oh, yeah!
Yeah!
And a garden too.
Garden.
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 Garden. That's right!
That's right.
Yeah.
Yeah!
Garden?
Hey, look at this advertisement.
Sukhumvit Soi thirty-one.
Whoa. Yeah!
Two bedrooms, one bathroom, one living room, car park, pool, and garden.
Wow!
Okay, telephone number three nine two, seven two six seven, twenty-four hours a day. Only six thousand baht per month.
Yeah! six thousand!
But,
Huh.
but it doesn't have a tennis court.
Doesn't matter, does it?
But, okay.
Uh, okay, okay.
Okay.
Yeah.
ดังที่กล่าวไปในตอนต้นของรายการแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการหาข้อมูลข่าวสารจากแหล่งต่างๆ รอบๆตัวเรา จากละครเมื่อสักครู่เราก็ได้พบกับโฆษณาที่อยู่อาศัย ซึ่งลงตามหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งก็นับเป็นข้อมูลข่าวสารประเภทหนึ่งนะคะ โดยปกตินะคะ โฆษณานั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็มักจะเหมือนเหมือนกัน ถ้านักศึกษาสังเกตจะเห็นได้ว่าโฆษณาตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าหนังสืออื่นๆ เขามักจะใช้การเขียนแบบย่อค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการประหยัดเนื้อที่ในการโฆษณา แล้วก็ประหยัดเงินของผู้ลงโฆษณาด้วยยังไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนแบบย่อ การใช้รูปแบบย่อในโฆษณาจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ารูปย่อในโฆษณาที่นิยมใช้กันนั้นมีอะไรบ้าง คำนี้ย่อมาจาก telephone number telephone number คือหมายเลขโทรศัพท์ คำนี้ย่อมาจาก hour hour หมายถึงเวลา คือชั่วโมง คำนี้ย่อมาจาก บาท บาท ก็คือบาท ซึ่งเราจะสังเกตว่าหน่วยของเงินถ้าเป็นบาทจะไม่มีการเติม s นะคะ แม้ว่าจำนวนเงินนั้นจะมากกว่าหนึ่งก็ตาม เช่น I have one baht. I have one baht. ฉันมีเงินหนึ่งบาท I have ten baht. I have ten baht. ฉันมีเงินสิบบาท ทั้งนี้ก็เพราะคำว่าบาทนั้นเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาไทยนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างคำย่ออื่นๆอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ คำนี้ย่อมาจาก road road ถนน คำนี้ย่อมาจาก per month per month แปลว่า ต่อเดือน เช่น only six thousand baht per month only six thousand baht per month ก็คือเพียงแค่ หกพัน บาทต่อเดือน การโฆษณาทางธุรกิจนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า commercial advertisement ค่ะ ส่วนชิ้นงานโฆษณาเราเรียกว่า advertisement ซึ่งจะใช้คำย่อว่า ad นะคะ ถ้าเป็นโฆษณาหลายชิ้น เราก็จะใช้คำย่อว่า ads สำหรับผู้ผลิตงานโฆษณา เราใช้คำว่า advertiser ค่ะ เราได้ทราบถึงคำย่อต่างๆ ที่ใช้ในการโฆษณาไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูบทสนทนาจากละครกันนะคะ สำนวนที่น่าสนใจได้แก่สำนวนที่ถามว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ เช่น What are you doing? What are you doing? ซึ่งเราสามารถตอบโดยการใช้ประโยคที่มี verb to be ตามด้วยกริยา หรือ verb ช่องที่หนึ่งเติม ing เพื่อแสดงว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่ เช่น We are looking for a new place to stay. We're looking for a new place to stay. พวกเรากำลังมองหาที่อยู่ใหม่ I am reading. I am reading. ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ และเมื่อเราต้องการจะถามชนิดหรือประเภทของสิ่งที่ชอบ เราอาจใช้สำนวนว่า What kind of What kind of ตามด้วยสิ่งที่ต้องการที่เป็นคำนาม และตามด้วย do you want เช่น What kind of condominium do you want? What kind of condominium do you want? คุณต้องการคอนโดมิเนียมแบบไหน What kind of book do you want? What kind of book do you want? คุณต้องการหนังสือประเภทไหน หรือในกรณีที่พูดถึงสิ่งที่กล่าวไปแล้ว เราอาจใช้ประโยคคำถามเพียงสั้นๆ โดยใช้รูปประโยค What kind of ตามด้วยสิ่งที่ต้องการที่เป็นคำนาม โดยไม่ต้องมี do you want เช่น จากละครนะคะ What kind of place? What kind of place? สถานที่แบบไหน ในที่นี้จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ได้พูดไปแล้วนะคะ ว่าต้องการที่อยู่ใหม่ จึงไม่จำเป็นจะต้องมี do you want ก็ได้ ทีนี้ไปดูเรื่องของคำศัพท์บ้างนะคะ ศัพท์ที่น่าสนใจในละครตอนนี้เป็นศัพท์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ได้แก่ condominium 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 หรือที่อยู่อาศัยที่มีลักษณะเป็นห้องชุด living room living room ห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขก parking lot parking lot ลานจอดรถ car park car park อาคารจอดรถ ซึ่งโดยมากจะมีหลายชั้น swimming pool swimming pool สระว่ายน้ำ ซึ่งในโฆษณานักศึกษาจะเห็นใช้คำว่า pool คำเดียวค่ะ Tennis court tennis court สนามเทนนิส garden garden สวน ก่อนที่เราจะไปชมละครกันต่อ เราย้อนกลับไปชมตัวอย่างของการโฆษณากันอีกครั้งนะคะ
Hey, look at this advertisement.
Sukhumvit Soi thirty-one.
Yeah!
Two bedrooms, one bathroom, one living room, car park, pool, and garden.
Wow!
Okay, telephone number three nine two, seven two six seven, twenty-four hours a day. Only six thousand baht per month.
เราลองมาชมละครกันต่อดีกว่านะคะ ว่าเมื่อทั้งสามหาที่อยู่ได้แล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ไปชมกันเลยค่ะ
Mm, really big sofa.
Check out the
Yeah.
Congratulations!
The floor's nice.
Whoa!
Yeah.
Oh, yeah.
Color, it's beautiful, isn't it?
Yeah, yeah.
Cheers.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Yeah, check out that window.
Yeah,
Check it.
colors and everything.
Check out the window.
Hey, this week we're free.
What?
Let's take a trip.
Oh, yeah!
Yeah!
Yeah.
Uh, where shall we go?
I know.
To the beach.
Phuket.
Yeah, yeah.
The mountains.
Hey, wait. I know.
Where shall we go?
I know. Let's look for something in these advertisements.
Good idea.
Oh, okay.
I'm full of it.
Mm.
Stink bag.
Quickly,
Yeah.
Um,
quickly.
I want this one.
Here.
Good.
Ooh, check it out. Kodak.
Thailand.
Thailand. Oh, no, that's out of country.
Hey, look at that.
Uh, the central. Oh, nice beach.
That's also out of country.
Yeah.
Airport Hotel.
If that's out of country, you gotta fly there.
Hotel Bangkok.
Right.
Hotel
Oh.
Oh, yeah, that looked pretty good.
Hotel.
Yeah.
Centurion. The Rich.
Whoa!
Cool.
Check this out!
Full day tour plus lunch. Visit Damnoen Saduak Floating Market, Ratchaburi. Bridge on the River Kwai, Kanchanaburi. Telephone number three oh oh, seven three two seven, seven one eight, three four oh oh.
Yeah!
Yeah! What do you think of this?
Yeah!
Great!
Great!
When shall we go?
Uh, tomorrow?
Okay. Yeah.
Yeah!
Yeah.
I'll I'll book the tickets.
Yeah.
Good, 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 good.
Uh, phone's over there?
Yeah.
Phone's there? I
Yeah, I think the
Yeah.
think.
phone's over there.
Out of fun.
Yeah. Let's go fishing.
Yeah, no, no.
Out of walk away.
Yeah, can we go over the bridge?
I'm a disco.
จากละครตอนนี้นักศึกษาก็ได้พบกับอีกรูปแบบหนึ่งของการโฆษณานะคะ นั่นก็คือโฆษณาการท่องเที่ยว เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวย่อที่ใช้ในการโฆษณาไปแล้ว หวังว่านักศึกษาคงจะยังจำกันได้นะคะ ทีนี้เราไปดูคำศัพท์ที่เราพบจากบทสนทนากันดีกว่าค่ะ Full day tour plus lunch. Full day tour plus lunch. รายการท่องเที่ยวแบบเต็มวัน พร้อมด้วยอาหารกลางวัน Floating market. Floating market. ตลาดน้ำ Bridge on the river Kwai. Bridge on the river Kwai. สะพานข้ามแม่น้ำแคว To book ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหนังสือนะคะ แต่เป็นคำกริยาหมายถึงจอง หรือสำรอง เช่น จองตั๋ว หรือสำรองที่นั่งค่ะ ก่อนจะพบกับตอนต่อไป เราลองมาชมละครอีกสักครั้ง เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ
Cheers!
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Thank you. Hey! This week we're free.
What?
Let's take a trip.
Oh, yeah!
Uh, where shall we go?
I know.
To the beach.
Phuket!
Yeah, yeah.
The mountain.
Hey, wait. I know.
Where shall we go?
I know. Let's look for something in these advertisements.
Good idea.
Oh. I'm full of it.
Quickly.
Yeah.
Quickly.
Mm. Oh, this one.
Here.
Hey, check it out. Kodak.
Thailand.
Time. I'm not out of country. That's also out of country.
Wow, nice beach.
Airport Hotel.
But that's out of country. You gotta fly there.
Airport near the Bangkok.
Oh.
Museum Hotel.
Oh, yeah, that looked pretty good.
Yeah.
Korean. The rich.
Whoa!
Full day tour plus lunch. Visit Damnoen Saduak Floating Market, Ratchaburi. Bridge on the River Kwai, Kanchanaburi. Telephone number three zero zero, seven three two seven, seven one eight, three four zero zero.
Yeah!
Yeah! What do you think of this?
Yeah! Great!
When shall we go?
Uh, tomorrow?
Okay. Yeah.
Yeah!
Ha!
I'll I'll book the tickets.
Yeah.
Good, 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 good.
Uh, phone's over there?
Yeah.
Phone's there? I
Yeah, I think the
Yeah.
think.
phone's over there.
Out of fun.
Yeah. Let's go fishing.
Yeah!
เอาละค่ะ ทั้งสี่คนก็จองตั๋วไปเที่ยวได้แล้ว เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป น่าสนุกนะคะ เราตามไปชมกันดีกว่าค่ะ
God, I'm going to floating market. Ooh, nice. I'll get it. Floating market.
Good morning. Are You ready? What's wrong?
He's got a cold.
What?
Last night, he went to bed with his hair wet.
I'm sorry.
Don't worry about it. Has he taken any medicine?
No, not yet. I'll go buy some.
Wait, just a minute. Let me see. I might have some here. Here it is.
Good.
You take it. Oh.
Wait, we should we should read the directions first.
All right. Indication, symptomatic relief of cold with nasal congestion.
ใช้บรรเทาอาการหวัดด้วยเหรอ
Okay. Um, running nose.
คัดจมูกด้วยนะ
Headache and fever.
ปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ด้วย โอ้โห ตรงหมดเลยนะเนี่ย So I'll take it.
No, wait, read the dosage. Here it is. Dosage, adult, one to two tablets every six to eight hours.
Thank you.
เราได้พบกับคำศัพท์ที่ใช้ในบทสนทนาและใช้ในการโฆษณากันไปแล้ว และเราก็ได้ทบทวนกันหลายครั้ง หวังว่านักศึกษาคงจะยังจำกันได้นะคะ ในตอนนี้เราจะไปพบกับการอ่านฉลากยา หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า medicine label ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าข้อความต่างๆเหล่านั้นหมายถึงอะไร เริ่มด้วย อย่างแรกก็คือชื่อยา ในที่นี้คือ Toffee Toffee นะคะ Indications Indications หมายถึงข้อบ่งใช้ ซึ่งจะบอกถึงสรรพคุณของยาว่าสามารถบรรเทาอาการอะไรได้บ้าง เช่น แก้หวัด ลดน้ำมูก บรรเทาอาการไอ Dosage Dosage ขนาดหรือปริมาณในการใช้ เช่น รับประทานครั้งละกี่เม็ดเป็นต้น Formula Formula คือส่วนผสมของตัวยา ศัพท์ที่เป็นชื่อส่วนผสมยานี้มักจะเป็นศัพท์ทางการแพทย์ เช่น paracetamol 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 คำนี้ย่อมาจาก registration number registration number คือเลขทะเบียนยา คำนี้ย่อมาจาก manufacturing manufacturing ในที่นี้หมายถึงวันเดือนปีที่ผลิต หรือบางครั้งเราอาจจะพบอีกคำซึ่งมีความหมายในลักษณะเดียวกัน คือ คำนี้ย่อมาจาก manufactured manufactured บางทีเราอาจพบวัน เดือน ปีที่หมดอายุของยาในฉลากยา ซึ่งเขียนบอกไว้ว่า คำนี้ย่อมาจาก expiry expiry ในที่นี้หมายถึง วันหมดอายุ Name and address name and address คือชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิต นอกจากนี้ ยาบางชนิดยังมีคำเตือนที่เรียกว่า warning warning อีกด้วย ซึ่งเราจะได้เรียนเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ นักศึกษาก็ได้เห็นถึงส่วนประกอบต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนฉลากยาไปแล้วนะคะจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ เรากลับไปดูละครและดูตัวอย่างฉลากยากันอีกครั้งดีกว่าค่ะ
Good.
You take it. Oh.
Wait, we should we should read the directions first.
All right. Indication, symptomatic relief of cold with nasal congestion.
ใช้บรรเทาอาการหวัดด้วยเหรอ
Okay. Um, running nose.
คัดจมูกด้วยนะ
Headache and fever.
ปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ด้วย โอ้โห ตรงหมดเลยนะเนี่ย So I'll take it.
No, wait, read the dosage. Here it is. Dosage, adult, one to two tablets every six to eight hours.
Thank you.
เมื่อสักครู่เราได้ทิ้งท้ายเรื่องของคำเตือนบนฉลากยาเอาไว้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Keep out of the reach of children. Keep out of the reach of children. เก็บให้พ้นมือเด็ก May cause drowsiness or dizziness. May cause drowsiness or dizziness. อาจทำให้เกิดอาการง่วงนอน เวียนศีรษะ หน้ามืด Shake well before use. Shake well before use. เขย่าขวดก่อนใช้ Close cap tightly after use. Close cap tightly after use. ปิดฝาให้แน่นหลังใช้ Store at room temperature. Store at room temperature. เก็บในที่ที่มีอุณหภูมิห้อง คือมีอุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัดจนเกินไป นั่นก็คืออยู่ในระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส Dangerous dangerous ในที่นี้หมายถึงเป็นยาอันตราย Not for infants under six months. Not for infants under six months. ห้ามใช้กับทารกที่อายุต่ำกว่า หก เดือน For external use only. For external use only. ยาใช้ภายนอกเท่านั้น นอกจากคำเตือนในการใช้ยาแล้ว สรรพคุณของยาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราควรจะทำความเข้าใจ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าการบอกสรรพคุณของยานั้นเขาทำกันได้อย่างไรบ้าง สำนวนที่ใช้บอกสรรพคุณของยา ได้แก่ relief of relief of หมายถึงการบรรเทาอาการต่างๆ เช่น relief of colds relief of colds บรรเทาหวัด relief of headache relief of headache บรรเทาอาการปวดศีรษะ reduce หมายถึงช่วยลดอาการต่างๆ เช่น reduce fever reduce fever ลดไข้ reduce headache reduce headache ลดอาการปวดศีรษะ anti หมายถึงระงับอาการต่างๆ เช่น anti cough anti cough แก้ไอ anti sneeze anti sneeze แก้อาการจาม เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการใช้ยาไปแล้ว หวังว่านักศึกษาคงจะยังจำกันได้นะคะ คราวนี้เรากลับไปชมละครต่อกันค่ะ
Come on, it's only three in the afternoon. I'm bored. Doesn't anybody have an idea?
I have a new idea.
What is it?
Oh no, not you.
No.
Let us go to the floating market.
How? He is sick.
No. But I'm sick.
He could go too. Wait, just, just wait. Look.
No, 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 not joke, not joke. Not joke. What?
I don't get...
What? Huh?
What's a T V for?
What? What?
Um, T V. We need.
Here. The floating market is in here.
Okay.
Ah!
Nice, Psycho.
Wait.
Nice, Mister Psycho.
การไปเที่ยวแบบนี้ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยดีด้วยนะคะ ใครจะนำไปใช้กันบ้าง เราก็ไม่ว่ากันค่ะ นักศึกษาคะ ในวันนี้นักศึกษาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากแหล่งต่างๆ รอบๆตัวเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาให้เช่าที่อยู่อาศัย หรือว่าการขายบริการตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับฉลากยา และสิ่งที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการใช้ยาอีกด้วย ความรู้ต่างๆ เหล่านี้นะคะ นักศึกษาย่อมจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนค่ะ วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะ นักศึกษาคะ เราไปพบกับบทเพลงทบทวนความรู้เกี่ยวกับการใช้ยา แล้วยังไงก็คงจะต้องพบกันคราวหน้าแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
จะใช้ยาแต่ละครั้ง อ่านคำสั่งให้ดีเสียก่อน อย่าใช้ยาอย่างใจร้อน ช้าไว้ก่อนอ่านฉลากให้เข้าใจ Take two pills before each meal. Take two tablets four times a day. Take one capsule after each meal. Take two teaspoons three times a day.